ทำไข่กรอบนะครับ จะทำไข่กรอบ นี่น้ำมันนะครับ ครึ่งกระทะเลยน้ำมันนะ ทำไข่กรอบ เทลงไปอย่างนี้เลย จะทำไข่กรอบ ฟูแล้วครับ ไง เป็นไงครับ เป็นไงครับ สวยไหม ไข่กรอบ ไข่กรอบ นี่ไข่จะไม่อมน้ำมันนะครับ ไข่จะไม่อมน้ำมัน เดี๋ยวเราจะกลับข้างไป
ทำไข่อะไรเหรอคะ
ไข่กรอบ ไข่ฟูกรอบ แต่ใช้กระทะ วันนี้ไม่ใช้หม้อ นี่ใช้กระทะ เป็นไงครับ น่ากินกันไหม นี่ ฟูฟูกรอบกรอบ นี่ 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 นี่
ฟูแล้วฟูแล้ว
อืม
ไข่เจียวฟูกรอบฟูแล้ว ทำยังไงเหรอคะ
ตีไข่แล้วก็ใส่กระทะ
เอาเอาเอา โอ้ฟู อันนั้นอยู่ไหน หม้อ หน่อไม้ กระชายไม่ซื้อมาเหรอคะ
เออ ลืมซื้อกระชาย อีเหลืองกรอบ น่ารับประทาน นี่ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ไข่ฟู น้ำมันอยู่เหมือนเดิมครับ นะ เนี่ย เดี๋ยวสะเด็ดหน่อย สะเด็ดน้ำมันหน่อย แล้วมันจะไม่อมน้ำมันเลยครับ มันจะกรอบน่ากินมาก สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ